นิยายเสียงชุดเรือชีวิต เรื่องที่สิบสาม ย้อนกรรม ย้อนเคยเป็นครูใหญ่อยู่แถบอีสานเป็นเวลาถึงสิบกว่าปี แม้จะเป็นครูสอนวิชาต่างๆให้เด็กมากมายอยู่ทุกวี่วัน แต่ย้อนก็ยังไม่รู้จักศีลข้อหนึ่ง ย้อนชอบล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ ในวัยเด็กต้องหากินหาอยู่ ทั้งกุ้งหอยปูปลากบเขียดกระปอมกิ้งก่าแย้ ย้อนก็ฆ่ามานับไม่ถ้วนแล้ว แต่พอโตขึ้นมีงานทำมีเงินใช้ ไม่ต้องฆ่ามากินแล้ว ย้อนกลับชอบล่าสัตว์ใหญ่ ประเภทเก้งกวางหมูป่า ตกเย็นหลังเลิกงานที่โรงเรียนและในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ย้อนจะใช้เวลาไปกับการเข้าป่าล่าสัตว์ บางทีก็แอบขึ้นต้นไม้บ้าง อยู่ตามท่าน้ำบ้าง ย้อนเล่าว่า มันช่างตื่นเต้นสนุกสนานเสียจริงๆเวลายกปืนขึ้นเล็งแล้วยิง ย้อนเข้าป่าล่าสัตว์ใหญ่อยู่สิบกว่าปี โดยไม่รู้ตัวว่าได้สั่งสมวิบากกรรมไว้มากล้น วันหนึ่งเมื่อมีโอกาสพบธรรมะ เข้าใจในบาปบุญ ชีวิตเขา ชีวิตเรา ย้อนจึงหันหลังให้ชีวิตที่เปื้อนบาปและออกบวช พระย้อนตั้งใจบำเพ็ญเพียรอย่างยิ่งยวด โดยการถือศีลเคร่ง ฉันมังสวิรัติ และไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์น้อยใหญ่ พระย้อนฝึกอดอาหารทุกวันพระ ท่านปฏิเสธการขึ้นรถทุกชนิด ไม่ว่าจะสอง สี่ หก สิบ หรือมากล้อกว่านั้น ท่านใช้เพียงสองเท้าเปล่าที่พ่อแม่ให้มา ไม่สวมแม้รองเท้า ไม่ว่าท่านจะเดินจาริกไปไกลเพียงใด ท่านตั้งใจว่า แม้เดิน ก็จะไม่ให้เกิดเสียงดังรบกวนใครหรือสัตว์ใดๆ ที่บางครั้งอาจตกใจกลัวเมื่อเราย่ำเท้าลงไป ชีวิตที่เหลือท่านตั้งใจจะไม่สร้างความรำคาญให้ทั้งคนและสัตว์ ท่านไม่ขอและไม่เอาอะไรของใครทั้งสิ้น ท่านยังชีวิตด้วยการมีสติทุกย่างก้าว และไม่ทำลายหรือเบียดเบียนสิ่งแวดล้อมใดๆ ไม่สร้างขยะ ไม่สะสม ท่านพยายามใช้ชีวิตอย่างมักน้อยสันโดษ ดำเนินรอยตามพระพุทธเจ้า ท่านอ่านทบทวนพระไตรปิฎกอยู่เสมอ ท่านไม่กลัวการเดินทางด้วยเท้าเปล่าว่าจะเหน็ดเหนื่อยหรือได้รับอันตรายจากรถราที่อาจชนท่านได้ เพราะท่านมักออกจาริกในเวลาเช้ามืด บางครั้งรถที่วิ่งมาเร็วอาจมองไม่เห็นและชนเอาได้ ท่านพูดเสมอว่า วิบากท่านแรงท่านต้องตายโหงแน่ๆแต่ท่านก็ยังมั่นคงในการจาริกและพร้อมชดใช้วิบากกรรม ท่านพร้อมตายทุกเวลาและบอกญาติโยมไว้ว่า ท่านตายตรงไหนก็ให้เผาตรงนั้นเลยไม่ต้องรอใครอะไรทั้งสิ้น พระย้อนเคยพูดเรื่องรองเท้าไว้อย่างน่าคิดว่า คนเราสมัยก่อนเดินเท้าเปล่า ต่อมาก็มีการทำรองเท้า ครั้นได้ใส่คนก็ติดใจเพราะสะดวก ไปไหนมาไหนได้เร็วขึ้น สบายขึ้น จากรองเท้าก็วิวัฒน์จนมาถึงจักรยาน มอเตอร์ไซค์ แล้วก็ไปรถเก๋งสี่ล้อ หกล้อสิบล้อ เพราะคนต้องการไปให้ไวขึ้น สะดวกสบายขึ้น แต่นั่นก็คือการทำลายสิ่งแวดล้อมมากขึ้นทุกขณะ ยางรถยนต์ต้องมาจากยางพารา กระบวนการผลิตทำลายสิ่งแวดล้อม การใช้น้ำมันทำให้สูญเสียพลังงานกระบวนการขุดเจาะกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคน สัตว์ สิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้ท่านจึงไม่ใช้รองเท้าและไปไหนๆด้วยการเดินเพียงอย่างเดียว ไม่ว่าจุดหมายนั้นจะไกลเพียงใดท่านก็จะเดิน เดินและเดิน ท่านยังเสริมว่าการเดินทางโดยรถยนต์ตอนกลางคืนนั้น ทำให้สัตว์น้อยใหญ่ตายไปตามทาง แมลงนับร้อยพันวิ่งเข้ามาชนไฟหน้ารถ ตายไปจำนวนมหาศาล เมื่อท่านเดินท่านก็จะไปอย่างเบาสบายที่สุดเท่าที่จะทำได้ อัฐบริขารของท่านจึงมีน้อยชิ้นอย่างยิ่ง ท่านเป็นนักอนุรักษ์ไปเสียทุกเรื่อง พึ่งตนมากที่สุดเท่าที่จะพึ่งได้ ท่านมีเครื่องมือเครื่องใช้น้อยเท่าที่จะพึงมีได้ แม้น้ำดื่มท่านก็ยังไม่พกใส่ขวดหรือกระติกขณะจาริก หากมีใครถวายท่านก็ดื่มด้วยความรู้คุณ หากไม่มีท่านก็อดไม่ขอไม่รบกวนใคร เพราะกฎเหล็กของท่านข้อหนึ่งคือ ท่านจะใช้ชีวิตโดยไม่เบียดเบียนผู้ใด ท่านไม่พกนาฬิกา ท่านว่า บ้านนอกในชนบทไก่ทำหน้าที่ขันบอกเวลาอยู่แล้ว อีกทั้งเมื่อนกการ้องก็คือเวลาเช้า ในยามค่ำคืนก็ดูดาวเอา ท่านดูดาวเก่ง รู้จักธรรมชาติเป็นอย่างดี ท่านว่า เวลาควรพักควรตื่น ก็ให้เป็นไปตามวิถีแห่งธรรมชาติ ท่านพยายามหลีกเลี่ยงไฟฉาย เพราะเห็นโทษภัยว่ากว่าจะได้ไฟฉายมาลำบากสิ้นเปลืองทรัพยากร และเมื่อใช้จนหมดอายุแล้วทิ้งเป็นขยะ ก็ยังปล่อยสารที่เป็นอันตรายต่อผืนดิน ท่านจึงใช้แต่เทียนไขเล่มน้อยๆ ที่ให้แสงสว่างได้เช่นกัน ท่านมีสมุดเล่มเล็กๆไว้บันทึก แต่โดยมากจะเก็บเศษกระดาษที่คนเขาทิ้ง รวมถึงปากกาดินสอที่ท่านพบขณะเดินจาริก เอาไว้ใช้ ไม่ใช้ของใหม่เลย ท่านว่าแค่เก็บจากที่คนอื่นเขาทิ้งก็ใช้ไม่หมดแล้ว ท่านพกเข็ม ด้ายและเศษผ้าไว้ปะชุนสบงจีวรที่เก่ากว่าของใครๆ ของท่านด้วยตนเองเสมอ ท่านบอกว่าของทุกชิ้นทุกอย่างต้องใช้ให้คุ้ม ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้กระทั่งไม้สีฟัน ท่านก็เหลาไว้ใช้เอง ทั้งไม้ข่อย ไม้คนทา และไม้สะเดา ท่านว่าใช้แล้วสายตาดี อาหารย่อยดี กลิ่นปากไม่มี เสลดหายไป ไม่ต้องใช้ยาสีฟันที่ทั้งทำลายสิ่งแวดล้อม และเมื่อใช้หมดก็กลายเป็นขยะ ในขณะที่ไม้สีฟันของท่านมาจากธรรมชาติ และกลับคืนสู่ธรรมชาติ เวลาฉันท่านจะเททุกอย่างรวมกันหมดอยู่ในบาตรเท่านั้น ก่อนฉันท่านจะกล่าวขอบคุณผู้ที่ใส่บาตรถวายอาหาร ด้วยความศรัทธาในพระสงฆ์ผู้สืบทอดศาสนา พระย้อนว่า การจาริกมีคุณ เพราะทำให้ชีวิตนักบวชมั่นคง ท่านมีฉันทะและเบิกบานใจอย่างยิ่งในการแสดงธรรม ท่านเป็นผู้แสดงความไม่รีบร้อน หากต้องไปยังสถานที่ใด ท่านจะเดินเท้าไปถึงก่อนเวลา และกลับหลังผู้อื่นเมื่องานเสร็จ ท่านยืนหยัดแน่วแน่ไม่แปรเปลี่ยนในวิถีทั้งหมดนี้ จวบจนวาระสุดท้ายของชีวิตท่าน ในเช้ามืดของวันหนึ่ง ที่ท่านออกจาริกเวลาตีสี่กว่าๆ รถยนต์คันหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็วสูง ชนพระย้อนกระเด็นไปข้างทาง ขาขาด แต่รถคันนั้นก็แล่นตะบึงต่อไปไม่ได้ถอยกลับมารับท่าน เมื่อมีผู้มาพบท่าน ท่านก็มรณภาพแล้ว ด้วยใบหน้าที่สงบนิ่ง ปราศจากความเจ็บปวดใดๆ ท่านเตรียมพร้อมรับวิบากกรรมของท่านอยู่ทุกขณะจิต และท่านก็ได้ชดใช้ด้วยชีวิต ในสมณเพศของท่านนั่นเอง กรรมคือเงา ธนพร แวกประยูร ขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัศมีกฤษณมิตร อาจารย์หญิง ที่อนุญาตให้นำเรื่องราวในหนังสือเรือชีวิต มาจัดทำเป็นคลิปนิยายเสียงเพื่อเผยแพร่ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณครับ